เจอคาบงู
ตัวเบ้อเร่อเลย
จริงอะน่ะ
ไหนอะ ไหน
<laughs> เจอคาบงู
พี่เจอไหม
เออ
ไหนอะ
2 ตัว
เจอคาบหรือเจออะไร
เป็นคราบเป็นคราบ
ไหนลองเอามาดูหน่อยเผื่อ Aradin เขาจะให้
มันตามกลิ่นได้
FC เขาดู ฮะ
มันตามกลิ่นได้
Aradin เขาจะให้ FC เขาดูดิ
ลงไงวะเนี่ย
เอาพี่เป็นนะ
ฮะ
ถึง
ไม่เป็นไร
<laughs> นี่มาออก3 วันนะครับ
พี่ไปแอบเลยเดี๋ยวผม หาคนให้เหลือ
แล้วมึงไอ้มาร์คมึงรู้ไหมว่า ไอ้ต้นเนี้ยคนขึ้นกันทุกคนอ่ะ
จริงอะ
เออ
ไม่ใครเห็นเลยไง
ขึ้นกันทุกรอบมันก็เห็นนั่นแหละ
จริงอะ
เออ
ไม่มีใครพูดเลยเหรอ
เออ ก็กูก็ขำไง นี่รุ่นใหญ่นะ แอบอยู่ รุ่นใหญ่มีลูกหนึ่ง
ไม่มีคนเห็นจริงเหรอเนี่ย
ไม่ มันไม่เห็นหรอกแต่ว่าทุกครั้งที่เล่นน่ะมันก็จะปีนต้นนี้กันทุกคน
จริงอะ